สายการบินไทยแอร์เอเชีย X ยาสีฟันน้ำยินตันนูด เดี๋ยวเราบูได้
ลองแรปไอ้เนี้ยที่พี่มีแต่งให้ one two three four
อย่ามาสบตา แล้วคุณจะหาว่าผมไม่เตือน Cause I'm a fresh man ทำให้คุณต้องสั่นสะเทือน เอ เค เอ Double J แล้วก็เรามาเยือนเทพบุตรชุดไม่อยู่ ใครก็รู้นะว่าเรา pretty boy swag จับไปมาแรปอะไรไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้แววมาเลยเนี่ย ไม่ชอบอะไรบ้างในชีวิต
ไม่ชอบไม่ชอบบรอกโคลี
ไม่ชอบบรอกโคลี
เฉยเลย
เออไม่ชอบผัก
ชอบผักบางอันแต่ไม่ชอบบรอกโคลี
เออ
หนูชอบบรอกโคลี
ชอบฟันของตัวเองไหม
ชอบ
ชอบไหมพี่อยากให้เราเก็บไว้ทำไงดีอ่ะเดี๋ยวต้องถอนเดี๋ยว
ถอนอีกถอนอีก
ทำไงดีอ่ะทำไงดี
ไม่รู้อะ
แล้วบอกหมอให้เก็บไว้ได้ไหม
ใช่
มันเป็นเสน่ห์เขาเลยนะฟันของเขาเนี่ยเนาะ
เหลืออีกกี่ซี่
เจ้าสมุทรเจ้าสมุทรลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนโอเคยืนนะยืนนะขยับไปทางขยับไปทางขวาอีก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 นิดนึงอีกนิดนึงอีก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 เยี่ยมโอเคโอเคอยู่นั่นเลยสวยมาก perfect มาก ชอบอะไรมากที่สุดกับบ้านเนี่ยเขามีอะไรที่มันแบบ
เอาเลยวะล่ะ
คือทุกคนดูแบบ สบายๆเป็นตัวของตัวเองแต่ละคนก็จะมี character ของตัวเองแบบเจ้าสมุทรเขาก็จะแบบกวน เด็กๆก็จะสนุกสนานแบบเล่นกับกล้องบ้าบอไป
ครั้งแรกเลยที่ได้มีโอกาสถ่าย portrait ในช่วงนี้นะ
ค่ะ
และคิดเบญจรงคกุลก็ให้เกียรติมาชัดภาพให้กับเรานะและภาพก็สวยมากมีมีหลากหลายเซตด้วยกันทำไมถึงอยากถ่ายภาพช่วงนี้
คือเราจะมีตอนช่วงเด็กกว่านี้เราจะมีถ่ายขึ้นปกหนังสืออะไรเงี้ยเราก็เก็บภาพพวกนั้นไว้ มันเป็นช่วงวัยที่เขายังเด็ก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 ตอนนี้ตอนนี้เขาเริ่มเป็นหนุ่มแล้ว
วินาทีที่เครื่องมันขึ้นใจมันเป็นยังไง
มันเป็นตั้งแต่สามวันแรกก่อนจะไปแล้ว
ไม่ใช่ค่ะขอเถียงเป็นอาทิตย์ค่ะร้องไห้
ร้องไห้เหรอพ่อ
ร้องไห้ทุกคืนออกไปเดินที่ระเบียงแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้แม่ตื่นมาตีสามพ่อหายไปไหนนั่งสวดคุกเข่าขอพระเจ้าคุ้มครองลูกตอนตีสาม เกือบทุกวัน
รู้หรือเปล่าพ่อร้องไห้ รู้รู้แล้วร้องต่อหน้าลูกด้วยไหม
ไม่ร้องไม่ไม่ให้ลูกเห็นน้ำตา
อยากเห็น
ใครอยากเห็นอ่ะ
ไม่ไม่
คือเราเป็นห่วงอะไร
ก็เราไม่รู้ว่าโอเคไหมเพราะต้องไปอยู่ประจำแล้วก็อยู่โรงเรียนแบบ private school แล้วก็จะต้องเจอเพื่อนปะทะกับฝรั่งได้ไหมมันจะเจอพวก อันธพาลเกเรบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะยังไงบ้างจะอยู่ยังไงแล้วก็ กินได้ไหมเรียนไหวไหมพูดกับเพื่อนทันไหมอะไรมันมันกังวลไปหมดเลยผมเป็นคนชอบคิดไปไกลพ่อชอบคิดไปไกลไงเฮ้ยปิ่น เดี๋ยวพอมันไปแล้วกลับบ้านมามันไม่มีใครเหลือในบ้านเลยอ่ะพอเขาไปเสร็จปรากฏต้องไปหาจิตแพทย์สามครั้งอ่ะ
คือเป็นอาการเหมือนกับคนอกหักนะเหมือนกับแฟนไปเรียนต่อเมืองนอกสมัยก่อนที่แบบพลากจากกันอะไรเงี้ย
จริง
อาการนั้นเป๊ะเลย
ในทางกลับกันลูกๆคิดถึง
เออ
ก็ต้องมีคิดถึง
ก็ต้องมีบ้าง
ร้องไห้ป่ะ
ไม่ร้องก็ก็ร้องวันแรกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวร้องไหม
ร้อง
ร้องร้อง
ร้องร้องวันแรกเพราะมันแบบ
ไม่ร้องเดี๋ยวเดี๋ยวบนเครื่องอยู่ที่หรือที่อังกฤษ
ที่ที่บ้านที่ boarding house
เออ
ก็เข้าไปในห้องก็นั่งแบบไปหมดแล้วเพราะคุณเพื่อนคนไทยมันเลยไม่เหงาแต่นายอยู่คนเดียวเดียวเดียวตัวเอเชียเล็กๆอยู่กับเขาไปนั่งแล้วก็แบบ นั่งคิดมันไม่มีใครตรงนี้ ก็ก็ร้องวันแรกแต่ทีหลังเพื่อนแต่ตอนหลังเพื่อนเขาก็ ต้อนรับดีแล้วก็ไป
แล้วของเราอ่ะ
ไม่ร้อง
ไม่ร้องเลย
วันแรกก็ไปเล่นรักบี้กับพวกนั้น
เออไม่สนใจพ่อเลย
ก็ ยิ่งอยู่นิ่งๆมันยิ่งร้องไห้ ไม่ร้อง
พอมีอะไรทำก็
แล้วคุณครูก็เฮ้ยทำได้ไงไม่ร้องเลย
แล้วเจ้าตัวเล็กร้องไหมตอนที่พี่
โอ้โหไหนตอนพี่ไปแล้วเป็นไง
เออ
คิดถึงพี่ไหม
ไม่
ไม่เลยไม่คิดถึงเลย
ถ้าเกิดคิดถึงหมูก็จะร้องไห้เพราะว่าหมูอยากรู้ว่าหมูจะคิดถึงทำไม เพราะหมูไม่ได้มีเหตุผลที่จะคิดถึงเขาอยู่แล้ว
เป็นคนที่ลึกมากเลย
โอ้ล้ำเลยนี่
deep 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 so deep
เปิ้ลนาครล้ำมาก
ต้องบอกนิดนึงว่าทรงผมนี่เหมือนเปิ้ลนาคร ชอบชอบไหมชอบทรงนี้ไหม เริ่มจะตัดจะตัดไหมครับ
เปลี่ยนแล้วเหรอ
อยากถ่ายอยากอย่างอื่นเลย
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ ใกล้จะกลับแล้วนี่กลับอีกไม่กี่วันข้างหน้า
วันที่สิบ
ห้าหกวัน
เออ มันเริ่มหรือยัง
มันเริ่มแล้ว
เริ่มยังอาการมันมา
เริ่มแล้วเมื่อวาน
เมื่อวานมี
เออ
อยู่ดีมีเฮ้ยปิ่นทำไมต้องคิดอีกแล้วอะไร
วันครั้งที่สองแล้วเนี่ย
ใช่ก็แต่ก็แต่ก็พยายามอย่างที่ ในทางกลับกันลูกบอกว่าอยากทำอะไรต่ออะไรใช่ไหมจะได้ลืมใช่ป่ะนี่ก็เหมือนกัน
แล้วแม่ได้ไปเยี่ยมลูกๆไหม
ก็คือจองตั๋วเรียบร้อยแล้วครั้งนี้ก็จะไปส่งปรากฏว่าก็ต้อง cancel เพราะว่ากลัวเดี๋ยวมีอาการ
ก็ต้องอยู่กับพ่อ
ก็ต้องอยู่กับพ่อก็ต้องดูแลกันไป
แต่ลูกกลับไปคราวนี้ไม่มีปัญหาเลยใช่ไหม ชินแล้วสบาย
คิดว่าโอเคแล้ว
เออ
ไม่เป็นไร
แล้วคุณมีคนเล็กอยู่บ้านอ่ะมันเหมือนทดแทนทั้งสองคนเลยนะ
แล้วก็ดูมันสิดูคลิกดูมันสิสนใจใครที่ไหนอ่ะกลับบ้านมันมาเข้าไปจัดรายการ YouTube อ่ะ
I am going to be making Cheese ball.
หมด
เรื่องไหนอะ
จะมีอะไรจะบอกคนที่ติดตามเราชอบเราไหมเอ่ย
ขอบคุณครับ
อ่า
อ่า
สั้นได้ใจความนะครับ เจ้าขุน
ขอบคุณที่ follow ครับ
เขาอาจจะไม่
ขอบคุณที่รักกันครับ
อาจจะไม่ได้รักนายก็ได้
เป็นอย่างนี้
ไม่ต้องพูดขวางโลก
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ตลอดไหมขวางกันไปขวางกันมา
รับกันไปรับกันมา
เคยมีแอบคิดไหมว่าอยากจะให้ไปทางสายไหนทางไหน
แอบคิดแต่ไม่จริงไม่ไม่อยากให้เขาได้ยินนะ
ต้องบอกหน่อย
ฮะ
อยากอยากได้ยินไหม
อยากได้ยิน
อยากได้อยากได้ยินไหมงั้นเราเรามาฟังมันครั้งแรกนี่แค่แอบคิด แต่ไม่ได้กดดัน
ไม่กดดัน
แล้วไม่ต้องทำตามที่พ่อแอบคิดด้วย เจ้านาย
เจ้านายเนี่ยน่าจะน่าจะมาเป็นสายทางสายทางผม
คือ
ผมมองเขาว่าเขาเหมือนเป็นงาน mirror ของผม
เออเออ
คือคืออยากให้เขามาสายทางผมนี่แหละ แต่
บันเทิง
แต่ดีกว่า
but something ในบันเทิง
something ในบันเทิง ถ้าเป็นสายทางดนตรี musician ร้องเพลง หรือจะเป็นฮิปฮอปแรปเปอร์อะไรก็ได้คือมาสายเนี่ยพ่อจะมีความสุขแต่ต้องดีกว่า
เออ
ต้องเจ๋งกว่า
เออคนกลาง
เจ้าขุนเป็นเด็กที่มีพลังงานสูงมากเหมือนแบตเตอรี่เหมือนผมมองย้อนไปเวลาผมคลั่งตอนเล่นเจตสกีตอนผมอายุ
ครับ
สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เหมือนตอนนั้นมาก
อ่า
ว่าบ้าวันวันๆพ่อกล้ามหน้าท้องเป็นไงพ่อพ่อเวลาผมว่าถ้าจะเอาดีทางกีฬาเอา basic ให้ดีลูกต้องฝึก
เออ
basic ให้ดี จะอะไรก็ได้ ลูกเล่นให้เต็มที่จะ เอ็น บี เอ อะไรก็ได้
เออก็สุดท้อง
คนท้องผมอยากให้เขาแตกแตกลายออกจากเราอ่ะผมอยากให้เขาไปทางสายอย่างอื่น graphic design หรือทาง computer design หรืออะไรต่างๆ หรือทางไปทาง social network อะไรบางอย่าง
เป็นเป็นคนเอ่อออกแบบเกมไหมเป็นเกมเมอร์โปรแกรมเมอร์
เป็น เป็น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 โปรแกรมเมอร์ แล้วผมไม่เคยผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าลูกผมเก้าขวบสิบขวบ จะจัดรายการใน YouTube พูดคนเดียว สิบ นาที
ครับ
หมดแอบจ้ะ
แอบจะนะครับ
พูดคนเดียว
ผมก็ทึ่งเหมือนกันทั้งคุณปู่คุณย่าผมปิ่นทึ่งเหมือนกันมาดู YouTube ผมไม่เคยรู้ แล้วจนมีคนกระซิบผมมาไปดูเพราะผมดูผมเลยรู้สึกว่าเจ้าผมอาจจะเป็นผู้วู้ดดี้ในอนาคตเป็น generation อ่ามุด
Oh hi Dad.
อ่า กินไม่ได้กินไม่ได้เฮ้ย
โอ้ยตายแล้ว
คืนนี้ต้องขอบคุณครอบครัววัฒนศิลป์ครับ ที่เปิดโอกาสให้วู้ดดี้และทีมงานมา hang out มาอยู่ด้วยในช่วงปีใหม่แบบนี้ ขอบคุณคิดเบนจรงคกุล ที่มาถ่ายภาพสุดแสนพิเศษให้กับพวกเรา เป็นยังไงบ้างครับ ฟินไหมคืนนี้